พี่มา เฮ้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลังเสียวไปยางเด้อค่ะเด้อ เปิดประตูก่อน โอ้ยมา ไปยังพี่มา อือ หิมะตกปล่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิพาหมาไปย่าง หมาก็ชื่อว่าอีวิลมา สิดมหาหยังล่ะวิมา เอาของขาของแข้งกูอยู่นี่ล่ะบัดนี้ ไป ไปพี่น้องไป พาหมาย่างจักบาทไปขี้ไปเหี่ยว มันยากลำบากจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่เมืองนอกเมืองนา สิพาหมาออกทั้งที โอ้ย บ่อยากพาก ย่างตามตูดหมานะพี่น้อง โอ้ย มื่นนะ มันมื่น มันมื่นตุ้ยรวยเลยนะ วิมา วัสก็เดอ โอ้ย อุ้ย มื่นพี่น้องเอ้ย มื่น มันเป็นน้ำแข็งอยู่ใต้หิมะหล่นลงมาใหม่แล้วพี่น้อง เว้ย โอ้ย ปัดทิโถ โอ้ย เขากูบ่ได้จูงหมานี่กูเป็นลมหัวซักทวน วิมาอัน โอ้ย อยู่ท่ามกลางหิมะกำลังตกลงมาปล่อยๆคือลัง นั่งนะ สวัสดีพี่น้องพี่น้อง สุผู้สุคน หมาก็ดึงดึงดึง ที่มาบ่สกก็ดื้อ เอ้า มันสิขี้สิเหี่ยวใส่หมาตัวนี้แหม ฮะ ลากกูเข้าป่าเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ว้าย ไปวิมา Vad ska du?
Imma, vi går tillbaka. Jag vill inte gå mer. ไปเร็วๆ มาน่ะ มามา เฮ้ยพี่โก้ฮะ มาไหม มึงพี่น้องเอ้ย หิมะมันติดกับต้นไม้ สวยๆ มือข่อยก็แข็งกระด้างแล้วเด้อพี่น้อง หมาก็อยากย่างพ่อหมา โอ้ งามบ่พี่น้อง อันนี้อยู่ในป่าไม่มาแบนตา พี่มา งามบ่พี่น้อง โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ หนทางย่างกระจอกหลอกไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ทางกับผ้าหมาย่าง จะให้ดูหิมะสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ ดูหิมะสวยๆกับการ ตกไม่ แรงของวันนี้นะคะ เป็นไงคะต้นไม้ วิมา ไปวิคมที่บอกอะ อ๋อคมเหรอ มันกิ้งบ่ขี่บ่เหี่ยวเดี๋ยวนี้ฮะ กูค่ะกูดอกกู ไปคมเหรอ เฮ้ย ของขา กู พี่กูนะ เอาบรรยากาศหนาวหนาวมาฝากเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย เอาบรรยากาศหนาวหนาวมาฝากพี่มาให้พี่กูฮายอสก้อยตะกูเด้อ เอาเกียกเข้าไปป่ะ เอา ที่นี่แม่ เอาหมาซักแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อข่อยหนาวมือ จังไดสิหาคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากอีก มื้อนี้พาหมาออกมาขี่มาเหี่ยวมันก็บ่ขี่ซ้ำดอก เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายนะคะเด้อ